มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
อ้าว
ไปลูกไปพี่พี่
มารอดมารอดมาในงานตู่รอดมาเรียนน่ะ
ก่อนเดี๋ยวมาไหม
มาเลยมาเลยมาพี่มาพี่ ใช่ไหมบุญนาน่ะ
สบายดีแม่ก่อนนะ
สบายดีนักเรียน
สบายดีก็ลูกสบายดีสบาย
สบายดี
ดี
โดยอืมนักเรียนกลับมาแล้วป้าลุง
สบายดีก็
มาสบายดีกันลูก
สบายดีแม่กันนะเอากระเป๋าไปเก็บเห็นไหม
มาไว้มาไว้
เช็ดไอ้นั่นนะ
สบายดีพี่อันนี้ผู้ใหญ่นี่นักเรียนนี่ก็ได้ได้ยัง ได้หลายบ่
เอามาสิจะยังกินไม่ได้
ใครอยู่นักกินบ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ถอดเกือบงามไป
น้ำบ่ได้ไปเอาน้ำไหม
เอา
จะของเล่นเป็นเอา
เอาไปไปจองปลาปลาลูกปลาปลาล่มน่ะอ้าสีเดียวกันเลยนี่
ไปถอดเกือบไปถอดเกือบงามไปน่ะ
อ่ะสบายดีก่อนหนึ่งสองสาม อันนางยางเจ้าฮันโด สบายดีก่อนเนอะสบายดีเอาเงินละ
บ่แม่นนะ
เออ
กายเลย
ดื่มอยู่โรงเรียนนะจากมือน่ะ โดย เออพอดี โดย ขอบใจลุงเด้อ ที่หับมา ตู้เราไปหน้า หน้าหู
ไปนะเมื่อเฮือนอันนี้ท่านพอลงมานี่ลงมาแล้ว ไม่ตู้ไปเลย เอ้ยไม่ตู้อยู่ไหนนี่ เฮ็ด
อ้างตัวเองให้ โอ้ยแพ้เอาชุดแพ้เอาชุดให้เช่านี่ลูก ถอดก็ถอดไว้นอกได้เกือบไปนะ ป้าป้าเขาไหนไปลูกป้า ไปหาไปหาน้องจินนี่ป้า
เพิ่นบอก มึงซื้อเองมึงคิดคิดซื้อเอง
ชื่อยัง
กินน้ำบ่ลูก
สบายดีไหมอ้วนนะน้
น้ำใช้ลูกปะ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 มาแล้วนึงกินนี่นะ
ำเจนนี่ เจนนี่ โทรศัพท์เครื่องน้อยถ่ายอะไรเนี่ย <laughs> คิดได้คิดได้ กินนอดแล้วมาเวีย
เอาใส่ เอา เดี๋ยวไปคนกลางลูกเงินเลย
เออ อาเจนี่เนยเอ้ยเห็น
เดี๋ยวมาหาแม่ตัวเด้อ ยัง คือเขาไม่ยังกินเลย
มีแล้วน่ะ มีข้าวกล่องน่ะปะ ผัดกะเพราได้
รู้สึกว่าหิวข้าว
บิวบิวอ้า นอนกักเตรุน่ะ
ลูกกูบ่เคยเห็นปลาแดกเลย ลูกกูบ่เคยเห็นปลาแดก
อืมจัก
จะอื่น
โดย
ปลาแดกปลาแดกปลาแดกเอามา
ยังบ่แห้งโดยังบ่แห้ง
แม่ตีนมัน
เนี่ย
ใช้ชุดบูบูสีแดง
เราพิงใช่ไหมได้ใช่
ได้เลย
เสียงเพิ่นพิงกี้
เอาเข้าใกล้ได้เนาะ
มาดำ
อืม
มาดำเนี่ยสีขาว
เอาเอาไปจังอันนี้จัง
ไอ้
โทรบอกเพิ่นป่ะ
บ่
บ่แล้ว
บ่มีโทรศัพท์เนาะ
นั่งผ่า มากอยู่เนาะ
แล้วโทรบอกแล้ว
เราสองคนนี่เกือบสี่โมงแล้ว
เออกับกูว่าพอดีกู
อืม เดี๋ยวบ่น้องเชื่อไหมนะเปล่านะ
ช่วงเมื่อไรบิว
อืม
ก่อน
กูว่ามึงไปรับฉันนี่นะพอดี
อืมพอดีงามซั่นนี่
พอดีเขาเลิกเรียน
พอดีคัก
ที่กันนั่งถ่ายอยู่หนา
นั่งไหนเนี่ยใช่ไหม
นั่งกับหมูสองคนมาที่หมูตัวน่ะ ทิศว่าน่ะให้เอิ้นตัวน่ะว่ะทิศ
หมูหมูอันว่าว่ามึงตีกันวันนี่ คนละคนละคนของบอก
เดี๋ยวอีก
บ่ปางกันแล้วบ่อันสิตีกันนะ
ไปก็
อันฟ้องกูว่า
เขาคือแห่แห่
แห้งเนี่ยแต่แต่เฮิงเนี่ยไปเวียบไหม
เอ้าต้นอีก
มันเทิงเนี่ยลมพัดลมมันถึก
ตัวแตกอีก
ตักออก
มันโมเมนต์นั่นคือเห็นที่เขาสุด
หมอมันกระแดงลมนี่แหละ
ตัวแตกไงตัวแตกใช่อาอาตัวแตกใช่นี่ฮะ
บิว
แบบนึงลูก
เห็นบ่น้องเชอกับน้องไอต้านะ
ไอต้าเดลต้า
ไอต้านะ
เดลเดลต้า
น้องไม่หายบ่ลูก
เราชื่อเดลต้า
ใครชื่อเดลต้า ไอต้านะ ไปเบ้อเมียบ่จักเนาะ ก็ห้องแต่ไอต้านะ
บิวโซดินเดลต้าเลยไป
นี่ไรนะ นี่ไรนะบอกแม่เนี่ย
อาตานะ
เดลต้าเดล
เดล
เดลต้า
เดลต้า
โอเค
ได้ซื้อไหนลูก
นามสกุลไอ้นามสกุลไอต้าบ่ บ่
เดลเดลเดล
ไอ้น้องเชอเลยอ่ะเชอเอ๊ะเย็ดโชกกระโปรงนะ
โซดิน
เชอริน อืม ให้ว่ามีคนให้อยู่บ่วันนี้
บอก
ไผไผเก่ง
บิว
บิวก็แต้มขี้ได้ที่โลได้คือหมักแปดนึงคือบ่ได้หมักเก้าหมักสิบ แต้มบ่งามเลย แต้มต่อไก่นะ
เอามึงชวนตีเพื่อนพี่
ใช้สีเดือโพด เผ็ดเปื้อน แม่นบ่ อ่าก็บ่ได้งามเลยก็บ่ได้หมักหมักเก้าหมักสิบเลย
เรียนเฮ็ดได้
เออเขาได้มาแปด
ได้หมักแปดจ้ะนะลูกใช้มาเบิ่งดู ให้กระเป๋าจ้ะนะ
เรียนกะเขาว่า
เอาดู เฮ้ย
เรียนน้ำมันไหมลูก
ตีเขา
อืม
อืมไอ้น้องกันอะไรลูก
ตีไป
ลูกดิ
อืมเฮ้ยลูก
นี่นี่
ให้ย่อขึ้นย่อใช้เอิกเจ้าลูกย่อใช้เอิกเจ้า
พูดได้บอกว่าบอกเรื่องที่ไหนว่า
ยืน เฮ้ อ๋อหมกเป็ด เก่งดีนี่
ไปจับป่ะ
เก็บไว้ลูกเก็บไว้เก็บใส่ถุงไว้เก้า
เนี่ยนี่หนวดแม่งนะบอก หนวดแม่งกองเหนือบอก โอ้ย เออก็หูดอกมีแมง เออแต่ห้องที่มึงกันเนาะ
จองไม่ได้ไปจ้าแต่ละมือ
ปุ่นน้องก็หยาบหยาบหยาบ
มาห้องกับซี่โล
รถลงจากรถมีแต่ว่านั่งกลาง
กันไว้อาทิตย์ขึ้นมา
มันไปยังมันไปยังหลังว่า
บ่มันขึ้นมาโลดว่ะ
อืม
พอผิงเรียนแห้งได้ว่ะ
แม่น
ปิวได้ว่ะ
มันมันย่านสีชื่อ
เออ
เออมันย่านสีชื่อ
ว่าพอพิงว่าขึ้นพังอาทิตย์ว่ะอย่านั่งให้หลังว่ะรถแห้งได้ว่ะปิวได้ว่ะ
อ่า
ขึ้นมาแบบไอ้ทิศไอ้ทิศเลยไอ้ทิศไอ้ทิศ
อ่ามันมันมันย่านในสีชื่อแหละ
ว่ะ อืม
อืม
เราสั่งขึ้นด้วย
ถ้าถ้าบ่ย่านมันนั่งหลังไง
อืม
ไปกับประตู
เอาเราบอกว่าไอ้ยังนางดังนางดังรถรถแห้งปิวแล้วว่ะ
เป็นคนใจอันติ
อืม
บอกเขานั่งจะดีใครอยู่นะอย่ามันหมิ่นเลยเลยหน่อย
มาจากไหน
ตากลมเลย
ผู้ผู้แม่แกสวัสดีคือ
เอานี่มันตากลมสินี่ถ้ารีวิวใช่ไหมมันเปิดว่ามันรอเลยเนาะเยอะ
น้องก็ขับไปดิ
เอา ฮะ มึงจะห้องจ้ะมึงอยู่ซื่อถ้ามึงเอาอีกนะ ถ้าถ้าถ้ามึงห้อง เออจบฮะ
เฮ้ส่งคืนออกไปโรงเรียน
โอเคโทรศัพท์ออกมา
สบายบ่รู้อ่ะเนี่ยนะยอมพวกกันเลยค่ะ
ฮะ เนี่ยนะ
ให้มันอันบ่เป็นคือบ่อยเด้อ
ใช่ไหมแข็งยังไม่นอนเนอะ
นอนเด้อ
โอ้ไพ่เป็นเอื้อยไพ่เป็นเอื้อยชิวาโลไพ่เป็นเอื้อยไพ่เป็นเอื้อยอีด่ะ ใช่น้อง น้องบายชื่อๆน้องผิงเนาะเห็นป่ะ อืมเราได้แมงวันจ้ะ น่ะแมงวันมาจิ๋วจ้ะกินอย่างนี้กินหมกฝรั่งลูกเก็บกินได้แล้วได้หากินเนื้อในเนื้อในพอยอมกิน พัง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 แล้วไม่สิถามเด้อน้องพิงเอ้ยบิวไพ่เป็นเอื้อย
น้องพิง
ฮะ
บิว
ถ้าไพ่ไพ่สิบ่ให้ก่อน เอ้ บิวคนเก่งแม่นบ่ แม่นบ่ลูก ไพ่ไพ่ชาวครูไพ่ข้างน้องเชอเขียนอยู่บ่บัดนี้
แค่เขียนเอง
เขียนเอง
งานมาของเจอ
ฮะ
เยอะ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 
ของเชอก็งามของเจ้าก็งาม ของเชอกับเจ้าก็ได้หมักแปดคือกันเลย แล้วไม่ต้องอูเมื่อวานนี่บิวเกือบหัวแตกเกือบพาน้องจีนี่หัวแตกเลยกำลังสิตีอูนังหวัดลมหมดมาง่ายลังความตกไปฟากนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยจูขี้ก็น้องพิงเป็นน้องน้องเนาะน้องพิงน้อยโอเค อ่ามันนี่เอ้ยน้องนี่โอเคโอเคเอ้ยเอ้ยให้น้องมันนี่ลูกเอ้ยน้องเอ้ยให้น้อง เดี๋ยวต้องอูขึ้นมาใบว่านี่นะหากิ้มรุมๆไปฟังนั่นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสบายบอกเอ้ย
เดี๋ยวนั่งดูสิกิ้งขลุ่มขลุ่มเลยมันเห็ดทัน
เออ หาเบิ้ง ขี้มกันค่ะ ขี่อีละพี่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 เอ้ยอีละขี่ดูดพุ่นลูกไปขี่ดูดคักกว่า เอาพี่เอาขี่ดูดพี่มาลูกมา เห็นไหม ไปเรื่อยๆใจเย็นใจเย็นเอื้อยใหญ่แล้ว น้องน้องพิงน้อย เดี๋ยวให้เอื้อยขี่ก่อน <laughs> เออพอเสียนแบบฉันลูกใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอรอเอื้อยขี่ก่อน
อันนี้ก็ได้เนาะ
<laughs>
เพิ่งวะเพิ่งวะอยู่
ไปไปสิเมื่อไม่อ้วนนี่
ไป
เมื่อบ่
มาทิ้งเมื่อไป
บ่ ไปเมื่อไป
บิวให้ขี่ไปเมื่อไป
ไปขี่รถผมไป
ไป เมื่อหาป่าป่าไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้อ้วนบักแตงมันตู้เย็นขึ้น
เอา
อ้วนบักแตงมันตู้เย็นน่ะไม่มาเมื่อตาม
เอาว่าลูกแตง เอาว่าแตง
เดี๋ยวเอ้ยขี่กัน
ผิดมันกินได้แตง
พูดเลย ตู้เย็น
บนท่าต่ำตู้เย็นใช่ อยู่ในหรืออยู่เนาะ
อยู่นะนอนพ้นตู้เย็นเพื่อนครัวไปได้ค่ะ
ผิดมันมากินเรื่องแตง
อือ เออใจเย็นกว่าเดี๋ยวสบายบอกหน่อยเด้อ
เอาน้ำมันเบิดก่อน
<laughs> เอาละทิศ
ไปเบิ้ลให้ละ
ฮะ อีหล่ะพังไม่ทำให้มัดผมให้มื้อเช้านี่ บ่แม่นมื้อเช้านี่ก่อนจะไปโรงเรียนน่ะ ได้ไปมัดอยู่ไส หยุดกันดุหยุดกันหยุดกัน หยุดกันตกงูนะฮะ ไปมัดอยู่รถหม่องได้โดจอดรถอยู่บ่ ไม่ได้จอดไปทางเลย และและเอ้าจับกล่องบ่ได้เบิ่งหยังเลย โอ้ตามกันนะ ไปหาไปเอานมปะพิงปะหาไปเอานมปะ ปะน้องจินนี่ดีกว่าปะ เอ้ยจุย
ไม่ใคร ไม่ไม่ใครเอาเลย
เอาเอาไผ ไม่เอาไผดุ ไม่เอาไผ
ให้เอาเอาที่นี่มาให้เอาลุงพ่อ
เอาตัวให้น้องขี้อูน้องน้องไปเอาขนมพะนะดีกว่าโอ้ลมหนาว
บิวซิตี้แห้งๆดอกน้องเด้อ
ตีไผ คือว่าในนั้น เอ้ยน้องเอ้ยลงไหนขี่ไหม โอ้โอ้โอ้ใจเลย เอออย่าลูก บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาไปไปไป
อย่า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 ลูกอย่าเจ้าใหญ่แล้วพ่อชิน บ๊ายบาย ไปเจ้าได้ผีอันนั้นมาเนี่ยไป ไปไปผีอุ้ยผียังก็น้ำโทรศัพท์ป้านะ เด้อ ผีอึ้งอ่างไม่มาลูกเขาในปะ ขี่ได้จ้ะขี่แล้วเด้ออังตกเด้อ มาขี่รูดไปนะมันขี่ได้ลูกอันนี้ตกมันขาดเลยนะเห็นว่ามันขาดเลยนี่ โอ้ยกล่องกันเนาะจับโทรศัพท์มันเป็นยังเบิ่งโทรศัพท์มันบดีเลยนี่ โทรศัพท์มันไปทุกทีแล้วนี่นี่นะมันขาดได้ลูกนี่ นี่โอ้ยขี่ ขี่แล้วพอดีตกเนาะบิว ห้องแม่จะมาไป ห้องแม่จะมาไป โอ้ โอ้ ช่างเห็ดเถอะ <laughs>
ที่แม่
เอ้ยเสือเสือเสือ เสือที่เหตุกันให้ลูก
คุณแม่พิงพิงคุณแม่พิง
มาขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยจับมาเลยบังตกเด้อบังตกบังนั่งบังขาดเด้อบังได้บังขาดนะ
มา
อย่าเราเราไปย่านแกนบกัดดอก อืมบกัดดอกนั่งนั่งนั่งเอ้ยจูตีให้ละ
เอา
รับน้องเด้ออย่าพาอย่าพาโอนเด้อเด้อให้น้องนั่งคักๆก่อนนั่งลงลูก
ไหนไหม เอาเอาไล่ เฮ้ย ไหนวะ
เจนนี่มาแล้ว อาเจนเอ้ย
ที่ว่าไล่ ที่ว่าไล่อ่ะแม่แม่จบแล้วคุณแน่
โอ้ยมินเด้ อาบน้ำไปมินเด้
<laughs>
อยู่ต้นต้นปีน้อยเด้
ไม่ เอาจบแล้วคุณแน่
เจอมันยังนะ
จบแล้วคุณแน่
พากันขี่รถพนะแล้วมันขี่ได้มาไม่สิแก่มา มาเฮ็ดแม่ใบตกอูวานนี่แม่เจ็บมา <laughs> พี่ตกกิ่งมาพี่กับน้องเจนนี่ เจ็บเลยหายอื้อเลยน้องเจนนี่ก็หาย เอาบ๊ายบายบ๊ายบายจะบ๊ายบายป้ารุ้งกันไหมสิจับหมูให้เด็กๆกันเด้อป้ารุ้งเด้อสบายดีเด้อ
ขึ้นมาขึ้นมา
อืมร่มลงนี่ร่มลง นึ่งลงนึ่งลงหาเอ้ยจู อย่ามันมันไม่ได้เห็ดหยังอะไร
เจ๊บ้าง
อืมอืมมันครบแล้วไปไปไป อย่ามัน อย่ามันนกมันไม่ได้เห็ดข้าเจ้าอะไรมันนอนอยู่ซื่อๆอย่ามันฉวบขาอย่าเฮ็ด น้องบิวโอ้ยเจ้าหน้าผีนั่นมาเลยนะอยู่เฮือนหั่นน่ะ ผีอึ้งอ่างหั่นเด้อฮัน สบายดีปะลุงกัน นี่ขี้หมูวันวันนี้จะกิน กินกระแลมเมื่อวานนี่ บอกมา แม่เห็นในคลิปแม่น้องเชอว่าโอ้พอจังน้องบิวหากว่ะ แม่เห็นอยู่แม่เห็นในคลิปแม่น้องเชอเจ้ากินโอ้ยมันบ่ได้เฮ็ดหยังลูก เนี่ยมันนั่งแต่มันนี่จะสิญาติมันหยัง เขาในไปญาติมันกับปะ
จะเอาลูกลงลูกหา
แกมึงด้วยนี่
ขยะลูกหล่ะขยะ
แกเบิ่งนี่มีหยังนี่มาให้มากินดูมีน่ากินบ่
เปล่าเปล่าไม่เอา